สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Iris Patcha Channel แล้ววันนี้นะคะ Iris ก็มาอยู่กับ porkimmy นั่นเองนะคะทุกคน
มันอร่อยมากอ่ะ
<laughs> นี่คือ real มากนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ Iris ก็ได้มาถ่ายรายการนะคะ กับ porkimmy แต่ไม่รู้ว่าเป็นรายการอะไรทุกคนต้องตามไปตามกันเองนะคะ ที่ช่อง
บอกกินมี่
โอเคนะคะ ทุกคนก็ไปตามได้เนาะแล้วก็นี่นะคะ วันนี้เราจะมาเรามาอยู่ที่บ้านใครคะเนี่ย
เจหลีเนี่ย
อยู่บ้านเจหลีนะคะทุกคนอุ้ยผมคือแบบผมเกาหลีมาก ผมเกาหลีมากเอาจริงๆเอ้ยมีอันยองมาด้วยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปขึ้นไปเต้นกันเนาะใช่ไหมเจหลี
เย็ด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 
<laughs> มีความแบบว่าลังเลโอเคทุกคนดูดิคือแบบหนักมากหลังกองค่ะถ่ายหลังกองหลังกองถ่ายหลังกอง Oh my gosh Oh my god นี่นะคะสตูดิโอ porkimmy นี่นะคะสตูดิโอ porkimmy มีแสงไฟสีทองนะคะแล้วมีแบบหมูอลังการมากอลังการกว่าไอริสพัชชาอีกเอาจริง นี่นะทุกคน อันนี้ปอกิมมี่
เดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวจ้าค่ะ porkimmy ต้องเรียกว่า porkimmy ด้วยถ้าเรียกว่าปอก็ไม่ได้เนาะ เออ นี่นะคะทุกคนสตูดิโอสตูดิโอ porkimmy นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เป็นเวลา ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงยี่สิบสี่นะคะทุกคนก็จะไป <laughs> จะขึ้นไปข้างบนนะคะ ไปเต้นกันกับหลีเจหลีค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเลยค่ะใครคะเนี่ย porkimmy
กำลังกินมันอยู่
เออ <laughs> เวลาอะไรคะเนี่ยตอบตอบ
ว่าแบบเมื่อกี้แสงมันเมื่อกี้แสงมันสว่างไปดิ เราก็เลยเห็นปะ
อืม
อุ้ย เราก็เลยต้องปรับให้มันแบบนี่
อ๋อใช่ใช่
ดูสวยละ
อุ้ยกล้องสวยมากทุกคน สวยอุ้ยยังไม่ spoil ยังไม่ spoil ยังไม่ spoil ไปดูเองในที่ช่อง porkimmy
เจอกันนะครับ
เจอกันเลย จะมีหลายการอีกหลายรายการนะคะ โอเค ไปเจอกันได้ที่ porkimmy อุ้ย <laughs> มีคนแบบว่าดี แล้วหนึ่ง
เฮ้ยมันสวยจริง
ไหนไหนไหนขอดูรูปหน่อยรูปหน่อย ไหนไหนไหน ว้าสวยมาก Oh my god
แต่ละแต่ละแย่อะ
ถ่ายหน้ากล้องนะเนี่ย ถ่ายหน้ากล้อง
อุ้ย
<laughs> มีคนถ่ายหน้ากล้องแล้วหนึ่ง มีข้างหลังเบอร์ด้วย เป็นไรกันแล้วหนึ่ง
โอ๊ย
ค่ะห้องเจลิ
อืม
สวยนะเอาจริงๆ
เห็นตุ๊กตาเก้าเจหลี่หมดเลย
น่ารักมากเอาจริงๆมีส้มสามลูก ไว้กินเหรอ
ใช่
อืมแล้วก็อันนี้
เออ
มา โอ้ my god
สวยมาก
โอ้ my god ให้ถ่ายแป๊บนึงนะ ว้าว อุ้ย
อืมไม่ให้ดูละแค่นี้พอ
เอาทำไมอ่ะ
เราต้องใช้เงินตัวเองไปซื้อเอา นี่อันนี้ได้ได้การ์ดแลด้วย
ห้องใครคะเนี่ย แล้ว
ไอ้อย่าลืมเอาน้ำไปนะ
ใครคะเนี่ย
เจหลี่เองค่ะ
ว้าว
บุยบุย
ไหนคะดูหน่อย อ๋อ มีห้องน้ำตรงนี้ด้วยเหรอ ห้องน้ำตรงนี้ด้วยจ้า ตั้งอะไรคะเนี่ยลำโพง